ขอนำเสนอเรื่อง ค้างคืน ในค่ำคืนที่เงียบสงัด ลมพัดใบไม้ด้วยความเยือกเย็น ยังคงมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อมาลัย ยืนอยู่ป้ายรถเมล์เพื่อรอรถจะกลับบ้าน เธอเมื่อกลับถึงบ้านด้วยความเหนื่อยล้า เธอก็ล้มตัวลงนอนบนที่นอนที่นุ่มและสบาย หลับจนถึงเช้า และเธอก็ยังคงใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ฝนตกหนักมาก เธอจึงได้เข้าไปหลบฝนที่กระท่อมร้างข้างๆป้ายรถเมล์ ในใจของมาลัยก็กล้าๆกลัวๆและมีนิสัยที่ขี้เกียจอยู่แล้ว เธอจึงตัดสินใจที่จะนอนค้างบ้านหลังนี้ซะเลย ขณะที่เธอหลบอยู่นั้น เธอก็เห็น เหมือนมีมือที่เหี่ยวและย่นยื่นออกมาจากมุมของบ้าน เธอหลบฝนอยู่ หรือว่าเธอจะตาฝาดกันแน่ เธอค่อยๆเดินเข้าไปดู เธอไม่รู้ตัวเลยว่า เธอเดินเข้าไปลึกเรื่อยๆ จนเกือบจะสุดท้ายของบ้าน บ้านหลังนี้มันช่างใหญ่โตเสียจริงๆ เธอเดินไปเรื่อยๆ ลึกเรื่อยๆ ลึกไปจนท้ายบ้านเรื่อยๆ และเมื่อเธอเดินไป เธอก็ได้เจอกับผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยหน้าตาสวยงามมาก มาลัยก็ได้ทักทาย พี่จ๊ะ พี่เป็นใครเหรอจ๊ะ มาทำอะไรที่นี่ ถ้าฉันจะขอค้างคืนที่นี่สักคืนได้ไหมจ๊ะ ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ อยู่นานๆเลยก็ได้นะ ขอบคุณจ้ะพี่ และแล้วมาลัยก็ต้องค้างคืนที่บ้านหลังนี้ เพราะฝนตกหนักมากจริงๆ แต่ระหว่างที่เธอนอนอยู่นั้น ผู้หญิงคนนี้ก็นั่งข้างๆเธอตลอดเวลา ไม่ลุกไปไหน ราวกับว่าเฝ้าเธอไว้ แต่เธอก็ไม่ได้สงสัยอะไร เพราะเห็นว่าเป็นผู้หญิงด้วยกัน และเมื่อฟ้าสาง เธอตื่นขึ้นมา เธอก็เดินกลับบ้านด้วยความมึนงง ว่าผู้หญิงที่อยู่ด้วยเมื่อคืนนั้นหายไปไหนกัน ทั้งๆที่อยู่ด้วยกันแท้ๆ แต่ก็ต้องขอบคุณที่นั่งเฝ้าเธอทั้งคืน แล้วก็ไม่ลุกไปไหน นั่งอยู่ข้างๆ ตัวนิ่งๆ อยู่ตลอดเวลาเลย ทำให้เธอได้นอนหลับสบาย ไม่ต้องห่วงอะไร ว่าใครจะมาทำร้าย เธอก็ต้องขอบคุณเขาเหมือนกัน ระหว่างทางที่เดินกลับบ้าน แม่ค้าขายของก็ได้ทักทายเธอว่า หนู หนูไปนอนค้างคืนที่บ้านไม้ ข้างๆป้ายรถเมล์มาเหรอจ๊ะ โชคดีนะ ที่ไม่เป็นอะไรนะ เพราะเมื่อไม่นานมานี้เอง เพิ่งจะมีผู้หญิง ใส่ชุดสีเขียว โดนฆ่าตาย แล้วเอาศพมาฝังไว้ที่บ้านหลังนี้ เมื่อมาลัยได้ยินดังนั้น รู้แล้วก็ตกใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ขอสาบานกับตัวเองว่า ไม่ว่าพายุจะแรงแค่ไหน เธอก็จะฝ่าพายุกลับบ้านให้ได้ ต่อไปนี้ เธอจะไม่ขอค้างที่ไหนอีก ไม่ขอค้างบ้านใครอีก ไม่ว่ายังไง เธอจะไม่ค้างอย่างแน่นอน เธอเฝ้าแต่คิด แล้วก็จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ผู้หญิงคนนี้ เพราะเธอก็อยากจะขอบคุณด้วยเหมือนกัน แล้วคุณล่ะ เลือกที่จะค้างคืนที่ตึกร้าง จนเช้า หรือเลือกที่จะนอนที่บ้านแบบสบายใจ คุณล่ะ เลือกแบบไหนกัน หรือจะรอฝนอีกสักหน่อยให้มันหยุด แล้วคุณค่อยเดินทางต่อ